สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเบอร์แปดริ้วร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพระโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆหนึ่งรุ่น นั่นคือพระลอยองค์นะครับหลวงพ่อโสธรพิมพ์จิ๋วนะครับ เป็นพิมพ์จิ๋วนี่เป็นพิมพ์จิ๋วรุ่นแรกนะครับของทางวัดโสธรนะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับ ก็รุ่นอุดมโภคทรัพย์นะครับปีพ.ศ. 2543 นะครับ รุ่นนี้เนี่ยผมได้นำเสนอมาหลายองค์แล้วนะครับผมรวมทั้งพิมพ์จิ๋วด้วยนะครับแต่ที่นำเสนอครั้งก่อนเนี่ยสามารถติดตามได้ในวิดีโอก็เป็นชุด box set นะครับอันนั้นมีเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อสามกษัตริย์นะครับเนื้อเงินชุดสามกษัตริย์นะครับแต่องค์นี้คือเป็นเนื้อทองคำจิ๋วพิมพ์เดี่ยวมาเลยนะครับผมโอเคนะครับผม ก็รุ่นนี้เนี่ยก็โบชัวก็อยู่ด้านหน้าท่านนะครับ นี่คือโบชัวของรุ่นนี้นะครับ ชื่อว่ารุ่นอุดมโภคทรัพย์นะครับสร้างกุฏิสงฆ์สามเณรวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ พิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัดโสธรนะครับวันพฤหัสบดีนะ5ตุลาคมพ.ศ. 2543 นะครับตัวนี้มีการออกแบบและผลิตโดยบริษัทแพนด้าจิวเวลรี่จำกัด มหาชนนะครับผู้ผลิตปีมาโกอันนี้เราก็ทราบดีว่า ก็ส่วนใหญ่ก็จัดสร้างดีนะครับงานสวยนะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ย ที่เรียนในโบรชัวร์แต่แรกคือวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเนี่ยที่ทางวัดโสธรจัดสร้างก็เพื่อหารายได้นะครับ สมทบทุนสร้าง กุฏิพระสงฆ์สามเณรนะครับวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับโดยมีพระราชมงคลวุฒาจารย์นะครับเจ้าวาดวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับเป็นประธานจัดสร้างนะครับแล้วก็มีพระ พิพัฒน์กิจวิธานนะครับรองเจ้าวาดท่านเป็นประธานดำเนินงานนะครับผม แล้วก็ในพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยก็ที่เรียนนะครับคือจัดในวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2543 นะครับที่พระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับโดยมีสมเด็จ พระพุทธจันทร์ วัดสะเกศนะครับท่านเป็นประธานจุดเทียนชัยแล้วก็นั่งปกพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็มีพระราชมงคลวุฒาจารย์นะครับเจ้าวาดวัดโสธรนะครับท่านเป็นประธานดับเทียนชัยนะครับ แล้วก็มีเกจิคณาจารย์ร่วมพิธีมากมายนะครับเช่นหลวงพ่ออุตมะนะครับวัดวังวิเวการามนะครับหลวงปู่คำพันธ์นะครับวัดธาตุมหาชัยพ่อสวัยหลวงปู่ทองหลวงพ่อเก๋นะครับหลวงพ่อประจวบนะครับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับหลวงพ่อไพลินนะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับหลวงพ่อลำไยนะครับหลวง บุตรีนะครับแล้วก็หลวงพ่อสมพรนะครับหลวงพ่อโสพลนะครับวัดบ้านแหลมนะครับหลวงพ่อป่วนนะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับหลวงพ่อธงชัยวัดไตรมิตรนะครับ มีหลวงพ่อสวัสดิ์หลวงพ่อสุวัฒน์เขาทองคำหลวงพ่อจรัญนะครับวัดบางพลีใหญ่แล้วก็หลวงพ่อขาววัดสาวชะโงกเป็นต้นนะครับผม ส่วนวัตถุมงคลที่จะนำเสนอวันนี้เนี่ยเป็นรายการที่ 5 นะครับผมเป็นรุ่น หลวงพ่อโสธรลอยองค์พิมพ์จิ๋วนะครับเนื้อทองคำ 99.99% นะครับ น้ำหนักทองคำโดยประมาณ 1.5 กรัมนะครับ จำนวนจัดสร้างจำกัดมากครับที่ 2,000 องค์นะครับผม จัดสร้างโดยบริษัทแพนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชนนะครับ รูปแบบขององค์พระก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ แบบองค์ทองคำองค์นี้นะครับ อันนี้เป็นชุด box set ชุดจิ๋วนะครับที่ผมนำเสนอไปแล้วนะครับแต่ชุดเดี่ยวเขาก็มีนะครับเป็นทองคำเดี่ยวนะครับเป็นองค์นี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ย ลักษณะองค์พระนะครับลักษณะองค์พระก็จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นรูป ยันอุณาโลมนะครับแล้วก็มีคำว่าโสธรนะครับเป็นแบบตัวอักษรแนวโค้งนะครับ แล้วก็ดังก้นเนี่ยสำคัญมากครับก็มีตอบคำว่าวัดโสธรนะครับแล้วมีโค้ดทุกองค์นะครับผมแล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ทางร้านผมค่อนข้าง ให้เช่าได้ดีนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องทองคำนะเพราะว่า สำหรับเด็กเล็กนะครับแล้วก็สุภาพสตรีนะครับ หรือผู้ชายหลายท่านที่ไม่ชอบพระองค์ขนาดใหญ่นะครับก็จะนิยมเช่าองค์นี้ไปนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้ ก็ถือว่าเป็นเนื้อทองคำพิมพ์จิ๋วรุ่นแรกของทางวัดโสธรนะครับคือระดับพวกไซส์ 1.1 กรัมจนถึง 1.5 กรัมนะครับผมรู้สึกว่ารุ่นนี้เป็นจัดสร้างรุ่นแรกนะครับถัดจากนั้นเนี่ยคือถ้าวัดโสธรสร้างเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแค่พิมพ์กลางพิมพ์กลางก็ประมาณ 6 กรัม 7 กรัมนะครับแล้วก็ พิมพ์ถัดเล็กจากนั้นก็จะเป็นระดับประมาณ 2.3 กรัม 2.5 กรัมนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็เป็น 3.2 กรัมนะครับถ้าเป็นระดับ 1 กรัมเนี่ย1 กรัมเศษๆเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นลอยองค์จิ๋วรุ่นแรกที่จัดสร้างนะครับซึ่งว่าถ้าถัดจากรุ่นนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งในปีพ.ศ. 50 นะครับนั่นชื่อรุ่นคล้ายกันนะครับนั่นคืออุดมโชคโภคทรัพย์นะครับผมก็สร้างทีหลังนะครับจำนวนการสร้างก็รู้สึกจะปริมาณก็ เยอะพอสมควรนะครับ ก็นิยมเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็น รุ่นแรก ที่จะสร้างนะครับก็เป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นอุดมโภคทรัพย์นะครับปีพ.ศ. 2543 นะครับ ก็ชุดนี้รุ่นนี้ก็ที่มีความนิยมก็เนื่องจากความหมายของอุดมโภคทรัพย์เนี่ยมีความหมายดีนะครับหมายถึง ความเป็นอยู่ที่สงบสุขนะครับมีความเป็นอยู่ที่สงบสุขนะครับมั่นคงมีโภคทรัพย์มีความมั่งคั่งมีทรัพย์สินนะครับแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับก็เป็นความหมายที่ ดีแล้วก็เป็นสิริมงคลมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่องค์พระกันแล้วกันนะครับสักครู่นะครับ โอ้ยจิ๋วมากนะครับ ครับ ก็ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็น พระลอยองค์หลวงพ่อโสธรนะครับผม พิมพ์จิ๋วเนื้อทองคำนะครับ รุ่นอุดมโภคทรัพย์นะครับปีพ.ศ. 2543นะครับที่ผมเรียนไว้นะครับน้ำหนักทองคำนะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับพิมพ์จิ๋วนะครับ น้ำหนักทองคำ 1.5 กรัมนะครับจัดสร้างบริษัทแพนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชนนะครับ ผู้ผลิตพิมาโกนะครับก็ใช้ทองคำ 99.99% นะครับรุ่นนี้วัดโสธรจัดสร้างนะครับ แล้วก็สวยงามมากนะครับ ลักษณะองค์พระด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ จะสร้างจำกัดเพียง 2,000 องค์เองนะครับ โอเคนะครับ องค์พระด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ มาด้านหลังก็ตรงบริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะมียันอุณาโลมนะครับ แล้วก็มีข้อความเขียนว่าโสธรลักษณะโสธรเนี่ยเป็นลักษณะโค้งนะครับ รุ่นถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยทางรุ่น อุดมโชคโภคทรัพย์เนี่ยจะของปี 50 เนี่ยจะสร้างใกล้เคียงรุ่นนี้เลยนะครับเอารุ่นนี้นะเขาจะว่ารุ่นนี้เป็นแม่แบบนะครับแต่ก็มีความแตกต่างด้านพิมพ์ด้านหลังนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรก episode แรกของพิมพ์จิ๋วนะครับมียันอุณาโลมแล้วก็ ข้อความโสธรเป็นลักษณะโค้งถ้าเป็นอุดม โชคโภคทรัพย์น่าจะเป็นลักษณะตรงนะครับ แล้วก็หลังก็จะมีลายเป็นลายจุดนะครับแต่อันนี้เป็นพื้นเรียบนะครับ แล้วก็ยันอุณาโลมแล้วก็โสธรเป็นลักษณะโค้งนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญคือรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีการ ต่อโค้ดทุกองค์นะครับแล้วก็มีข้อความเขียนว่าโสธรนะครับ มีข้อความเขียนว่าโสธรนะครับว่าโสธรนะครับ ถ้าเป็นรุ่น อุดมโชคโภคทรัพย์ไม่มีแบบนี้นะครับ ก็ในความแตกต่างกัน น้ำหนักทองก็รุ่นนี้ที่จะเป็น 1.5 กรัมอุดมโชคโภคทรัพย์นี่ 1.1 กรัมนะครับ รุ่นนี้สมัยก่อนนี่ก็นิยมสุดๆเลยนะครับเพราะว่าความหมายดีมากๆนะครับ โอเค ครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับก็พอดี มีองค์เดียวที่ร้านมีองค์เดียวหลายองค์นะก็เลยนำมาทำวิดีโอให้ดูนะครับผมถ้าใครสนใจดูพระเครื่องพระบูชารุ่นอื่นของทางผมก็ สามารถติดตามผมได้ที่ Facebook ผมนะครับ ชื่อจริงผมเลยนะครับวรฤทธิ์เจริญลมนะครับเป็นภาษาอังกฤษ WORAITCHAROEN แล้วก็ ROM นะครับหรืออีก Facebook ที่ผมสร้างใหม่คือโจวัสดอน8ริ้วนะครับหรือทางเพจผมก็ได้คือเพจชื่อว่าร้านพระเครื่องโจวัสดอนเมือง8ริ้วนะครับโดยท่านเข้าเฟซบุ๊กท่านนะครับลอง search คำว่าร้านพระเครื่องโจวัสดอนเมือง8ริ้วจะขึ้นแล้วนะครับ หรือ เข้า Google พิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับหรือติดตามผมทางซอสของไลน์ก็มีคนติดต่อทางไลน์เยอะนะครับเพราะส่งภาพมาให้ดูแล้วก็ โทรคุยกันได้ฟรีนะครับปกติผมก็จะ add มาผมก็ add เพื่อนกลับนะครับ Line ID ผมคือ joseph.w นะครับ joseph.w นะครับเพื่อผมเพื่อนนะครับแล้วเข้ามาดูที่ผมโพสต์ไว้ทั้งพระเครื่องบูชาที่โพสต์ไลน์บูมผมนะครับโจวัสตอน8ริ้วนะครับ แล้วก็ทั้ง3ทั้ง4ซอสคือชื่อ Facebook ผมมลเจริญลมแล้วก็โจพัสธร8ริ้วหรือทางเพจผมร้านพระเครื่องโจพัสธรเมือง8ริ้วแล้วก็โพสต์ไลน์บูมผมในไลน์โจพัสธร8ริ้วเนี่ยก็ เป็นโพสต์ทั้งพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อโสธรล้วนๆนะครับยาวเลยนะครับเพราะว่าลงไว้เกือบ300รายการนะครับข้ามปีเลยนะครับต้อง scroll ดูเรื่อยๆเลยนะครับค่อยๆดูไปแล้วทุกองค์มีให้เช่านะครับเพราะผมมีหลายองค์นะครับน้อยองค์มากครับที่ลงไว้เป็นโชว์นะครับที่เหลือจะมีให้เช่าหมดนะครับค่อยๆดูไปนะครับแต่ถ้าจะดูเป็นเพจเดียวก็แพลตฟอร์มในเพจเดียวก็ดูที่ TikTok นะครับ โจพัสธร8ริ้วนะครับดังนั้นก็ แต่ละช่องก็ลงรายละเอียดไว้นะครับและถ้ามีโบชัวก็จะแนบไปนะครับในโบชัวจะแนบหมดถ้ามีนะครับก็ทั้ง Facebook ทั้งทาง LINE นะครับลงแนบหมดนะครับ ก็ TikTok ก็คนเข้ามาดูเยอะเหมือนกันนะครับผมหรือเข้ามาดูทาง เพจที่ผมเป็นสมาชิกนะครับเป็นเพจดังนะครับคือเพจท่าพระจันทร์นะครับ โดยเข้า Google นะครับพิมพ์คำว่าท่าพระจันทร์รอเรือการันนะครับหรือภาษาอังกฤษก็ท่าพระจันทร์ก็ THAPRACHAN นะครับ แล้วก็เข้าท่าพระจันทร์แล้วก็ลอง search คำว่าโจพระสถอน8ริ้วจะเข้า เพจร้านผมแหละนะครับแต่เนื่องจากท่าพระจันทร์นี่เขาจำกัดการลงเพียง100องค์นะครับแล้วก็แต่ละองค์ก็ลงเพียงให้ลงได้แค่4รูปผมก็ลงเต็มนะครับแต่ถ้าเป็นทางซอสอื่นของผม Facebook หรือทางเพจผมทาง LINE นะครับ ก็ลงเต็มเลยนะครับ300รายการนะครับส่วนทาง TikTok กับ YouTube เพิ่งลงทำใหม่นะครับแต่ถ้าต้องการเห็นองค์จริงแบบนี้ก็ติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube ผมนะครับ ร้านพระเครื่องโจพระสถานเมืองแปดริ้วนะครับโดยท่านเข้า YouTube นะครับและพิมพ์คำว่าโจพระสถานก็ได้ก็จะเข้าสู่ ช่อง YouTube ผมและร้านพระเครื่องโจพระสถานเมืองแปดริ้วนะครับในนั้นก็มีทริคนิดนึงที่ผมเรียนก็คือว่า ลองกดมือไปที่คำว่า playlist นะครับเพราะว่าใน playlist เนี่ยผมแยกหมวดหมู่เป็นหมวดพระเครื่องกับหมวดพระบูชาไว้พระเครื่องก็ลงพระเครื่องหลวงพ่อโสธรทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับลงทั้งพระเครื่องทองคำด้วยนะครับก็มีหลายองค์ให้ดูนะครับแล้วก็ให้เช่าด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีทุกองค์เพราะว่าบางองค์ก็หายากมากๆแล้วก็ราคาสูงมากๆนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็มีหลายองค์นะครับส่วนพระบูชาก็เช่นเดียวกันทั้งพระบูชารุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับอันนี้ผมเป็น collector พระบูชาแล้วก็ มีกับครบทุกรุ่นนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับบางองค์นะครับแล้วก็มีหลายหน้าตักนะครับ มีขายหลายเนื้อนะครับก็ลงไว้ตั้งแต่พระบูชาหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกเลยนะครับปี2497นะครับลองไปหาดูนะครับทั้งแบบปศตรงแล้วก็แบบปศโค้งนะครับ ทั้งลงไว้ทั้ง2องค์เลยนะครับแล้วก็รุ่น2รุ่น3นะครับปี250 2498 2503 2504ไล่ยาวมาแล้วลงหมดนะครับ โอเค ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงใครสนใจก็สามารถติดต่อมือถือผมได้ที่ 0818607372 นะครับร้านผมไม่ไกลจากทางวัดโสธรนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็พาครอบครัวมานะครับมากราบหลวงพ่อโสธรท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็ วางแผนเที่ยวนะครับแต่แปดริ้วนอกจากทางวัดโสธรแล้วก็มีวัดอื่นมากมายนะครับที่เก่าแก่แล้วก็สวยงามนะครับแล้วก็ สถานโบราณสถานก็เยอะนะครับวางแผนดู Google นะครับมาทานอาหารอร่อยในแปดริ้วนะครับแล้วก็ซื้อขนมฝากด้วยนะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามไงฝากกดติดตามทั้งทางเพจผมและพระเครื่องโจวัดโสธรเมืองแปดริ้วทางช่อง YouTube ผมนะครับช่อง TikTok หรือทางท่าพระจันทร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับขอให้องค์หลวงพ่อพระโสธรคุ้มครองทุกท่านนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ